กับข้าวมื้อนี้นะครับผม เสนอเมนูอาหารอีสานบ้านๆนะครับ เป็นปลาดุกต้มปลาแดกครับผมหรือว่าปลาดุกต้มปลาร้านะครับ ปลาดุกมันๆครับผม ต้มใส่น้ำปลาแดกนัวๆครับโหยพริกป่นต้นหอมผักชี แล้วก็ใส่ลูกโดดครับผม ใส่บักเขือเปาะจักหน่อยครับ กินคู่กับผักนะครับผม นี่ครับผมปลาดุกมันๆเลยครับ เป็นตาแซ่บครับผม สวัสดีครับ บ่าวเอ็มมาแล้วครับผมกับช่องอัครวินทร์พากินพาทำครับผม มื้อนี้นะครับ ผมก็ได้เมนูอีสานบ้านๆครับผมเป็น ต้มปลาดุกนะครับ ปลาดุกต้มปลาแดกพี่น้องนี่ครับผม โตกำลังพอดีเลยครับนี่ครับมันๆแซ่บๆน้ำปลาแดกนัวๆครับผม ต้มใส่บักเขือจักหน่อยนะครับแล้วก็มีแจ่วพริกป่นพี่น้อง นี่ครับขาดบ่ได้ครับผมข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆครับผม มาพี่น้องมา กินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับผมกินแล้วก็จะได้ไปเฮ็ดงานคือเก่านะครับมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ซิมแจ่วก่อนพี่น้องโอ้ย มื้อนี้กินได้บาทครับผมฝนตกครับ ปลาดุก ต้มปลาแดก นี่ครับ จำแจ่วด้วยครับผม แซ่บ เมนูอีสานบ้านๆครับผม กินกันนะ สุดยอดพี่น้องสุดยอด นี่ครับ ปลาดุกต้มปลาร้า จะเป็นภาคกลางก็จะแซ่บกะทินะครับเนาะ นี่ครับ เฮ็ดกินง่ายๆครับผม กินจะได้กับเบื่อครับพี่น้อง ปลาดุก หรือว่าปลาต่างๆนะครับ ตามโอกาสครับผม หลุดเลยครับผม เอาเจียวมาแบบนี้ ขวางทางจราจรพี่น้อง เข้ากันพี่น้อง ปลาดุกต้มปลาร้านะครับ ใส่บักเขือเปาะพี่น้องนี่ครับ หวานหวานนัวๆเลยครับ ลูกโดด สุดยอด สามโตพี่น้อง จะว่าเบื้องส่งก่อนสิเบิดหรอกครับ เบิดแค่สองตัวผมคิดว่านะ เอาหัวเอาไว้ก่อน สะที่หลังครับผม นี่ โอ้หัวหลุด <laughs> เกือบเฮียโอ้ เหมือน จัดการ ใส่มือแน่ใส่ซ้อนแน่พี่น้องเอา โอ้โหเขามาตาย <laughs> นี่ครับ หักเครื่องพี่น้อง เบื้องกลางดีๆนะครับ สุดยอด มันก็แสบอยู่ตัวนี่ กินยำได้ก็แสบยำนั้น พี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮานะครับผม สมัยก่อนนะครับ พอแบบมันต้มป่นนะครับเนาะเพิ่นก็ แบ่งเครื่องไว้ให้ครับผมกับน้ำปลาแดก จำป้อน แซ่บ อีกเครื่องหนึ่งมันกับป่นนะครับ กินกันนะครับผม สมัยจักหน่อย จำแจ่วเลยครับผม เจอกลาง อิ่มแล้วครับผม แซ่บ มันนัวครับพี่น้อง โอ้ย ห่อนเอาครับผม ฝนตกใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็ตกคือเก่าพี่น้องตกลิ่นๆก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มไปสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับผมก็ ขอขอบคุณหลายๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม